สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรซึ่งต้องบอกว่ามันมีหลาย ๆ เรื่องนอกจากเรื่องของการเคลมนะครับ ก็ยังมีเรื่องของการที่เขาพยายามแย่งอาชีพทำมาหากินของไทย ไม่ว่าจะเป็นมาขอทานหรือมาประกอบอาชีพค้าขาย ซึ่งมันเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับคนไทยนะครับเยอะแยะต่างด้าว ไม่ใช่เฉพาะเขมรเท่านั้นก็จะมีเวียดนามมีอ่ามีลาวมีเมียนมาอะไรต่างๆ ซึ่งเอาจริงๆ เจ้าหน้าที่บ้านเราก็พยายามจัดการพวกนี้นะครับ ก็คือเท่าที่รู้ถ้ามีข้อมูลเขาก็ไปจัดการ ถ้าไม่มีข้อมูลเนี่ยก็ยากสักนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนคนทำผิดเยอะต่างด้าวก็เช่นกัน แต่ว่าหลังที่เรารู้กันก็ว่าทำไมเขมรถึงโดนเพ่งเล็งเพราะว่าเขมรทำตัวแบบว่าค่อนข้างแย่ <laughs> ก็คือมาเคลมมาอะไรมาใส่ร้ายประเทศไทยอะไรเยอะแยะนะครับ ดังนั้นกลุ่มคนต่างด้าวในเขมรก็เลยโดนจับจ้องเป็นพิเศษ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร บางทีเราเห็นเห็นเราก็มองมองผ่านผ่าน <laughs> มองผ่านอารมณ์อรวยกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้คนไทยเห็นเขมรปุ๊บแหมสงสัยไว้ก่อนเลยว่ามาไปผิดกฎหมายหรือเปล่าต้องตรวจอะไรต่างๆ แล้วก็ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของแท็กซี่นะครับ ล่าสุดมาถึงเทพารักษ์สมุทรปราการเลยทีเดียว ผู้ใช้ Facebook เขาก็มาแชร์ให้ดูว่าหลุดมาได้ยังไง เพราะจริงๆแล้วแต่ละด่านของเราเนี่ยก็พยายามปิดกั้นอยู่ จริงๆก็มีปัญหาก่อนหน้านี้ที่ช่องจอมนะครับ แล้วก็มีปัญหาที่ช่องสงามด้วย คือพอทางเจ้าหน้าที่ขนส่งของเราปิดด่านที่ช่องจอม เขาก็มาที่ช่องสงามแล้วล่าสุดนะครับก็คือเรามีอาการปรับกันด้วย ถ้าเข้ามาเนี่ยคุณต้องโดนปรับเงินนะ จนเรียกว่าอาจจะทำให้ทางฝั่งเขมรเนี่ยแทบอยากจะเลิกเหมือนกันที่ผมฟังข่าว แต่ว่าไปไปมาๆนะครับเขมรสู้กลับเหมือนกันนะครับ ยอมเสียค่าปรับดีกว่าอ่าดีก็เรียกว่าดีกว่าไม่มีหนทางทำมาหากิน ก็ยอมจ่ายค่าปรับ เขาคงบวกลบคูณหารแล้วล่ะว่าน่าจะคุ้มกว่าก็เลยยอมเลย แล้วตอนนี้ทางไทยก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับ มีการตั้งด่านสองชั้นเลยทีเดียว นี่ก็เป็นภาพจากวิดีโอของช่องมุมมองเพื่อนบ้านที่เขาค่อนข้างพูดถึงปัญหาเรื่องแท็กซี่ ตรงด่านช่องจอมและช่องสงามซึ่งช่องจอมเนี่ย เคยจบไปพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าทางช่องจอมเนี่ยอยู่สุรินทร์นะครับ แต่ว่าทางแท็กซี่เขมรก็ไปโผล่ที่ศรีสะเกษช่องสงามแทน ก็มีการจัดการเช่นกัน หลังจากนั้นครับช่องจอมเนี่ยพอเงียบได้สักพักหนึ่งเขาก็เอาอีก เห็นว่าเขาจะเผลอนะครับ ถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่ของเราเผลอเลิกเลิกด่านประมาณว่าถ้าปิดด่านปุ๊บเขาก็จะพยายามเข้ามากันตามนี้นะครับผม แล้วเราก็มีการตั้งด่านสองชั้น ซึ่งแน่นอนว่าเขาจะยอมเสียค่าปรับหรือไม่เสียค่าปรับบวกลบคูณหารแล้วจะพยายามเข้ามาเนี่ยมันก็เรื่องของเขานะครับ แต่ก็ ที่ตามข่าวก่อนนี้แว่วๆว่าก็มีพวกแท็กซี่เขมรเลิกทำไปเยอะเหมือนกัน เรารถเขานะครับแหมใช้รถแบบรถอัลฟาดมาครับเอาก็คือใช้ฮุนไดบ้างใช้โตโยต้าอัลฟาดบ้างใช้เวลไฟเออร์บ้าง แล้วก็จะมีนี่ครับที่โผล่มาถึงสมุทรปราการเลย ถ้าเป็นรถที่จดทะเบียนในต่างประเทศ ซึ่งไม่มีความตกลงกับรัฐบาลไทยหากเข้ามานี่ครับเป็นความผิดตามมาตราหก เช่นรถจากจีน เวียดนามกัมพูชาเมียนมานะครับ ก็ต้องจดทะเบียนและเสียภาษี <laughs> ไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีไหนกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องตรวจให้เรียบร้อย ทางเจ้าของโพสต์เขาก็บอกว่า พวกชนชั้นนี้แหละ <laughs> ตัวดีอย่าปล่อยให้รอดเจอที่ไหนฝากด้วยนะครับสมาชิกพิกัดสี่แยกเทพารักษ์สมุทรปราการ ไม่รู้วิ่งไปไหนนะครับ ผ่านตำรวจมาได้ไงช่างกล้า <laughs> ก็ชอบว่านะครับชอบว่าว่าโอ้ยประเทศไทยอย่างงู้นอย่างนี้แต่ก็พยายามเข้ามาหากินในเมืองไทยทั้งทั้งที่คุณเป็นแท็กซี่ก็ขับอยู่ในเขมรก็ได้แต่ก็อยากจะแบบว่ามาหากินมานู่นนี่นั่นอยู่ในประเทศไทยอะไรต่างๆไม่รู้ว่ารับเฉพาะลูกค้ากัมพูชาหรือเปล่าเผลอๆครับมีคนไทยมาขอใช้บริการไม่รู้รับด้วยหรือไม่เนี่ยนะครับผมประเด็น จริงๆแล้วอย่างที่เราทราบว่าถนนหนทางบ้านเขาก็ไม่ถึงกับดีก็ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมยังมีแท็กซี่เยอะอาจจะเป็นช่วงก่อนหน้านี้ที่ เขาจะมีสีหนุวิลแล้วก็มีนักลงทุนจากจีนเข้าไปเยอะ ก็เป็นไปความมีความเป็นไปได้นะครับว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะให้บริการลูกค้าที่เป็นอาจจะเป็นลูกค้าชาวจีนที่อยู่แถวๆนั้นหรือเป็นลูกค้าชาวกัมพูชาชาวเขมรที่อาจจะไปทำธุระอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าพอเศรษฐกิจมันไม่ดีพิษเศรษฐกิจมันเริ่มส่งผลก็อย่างที่ทราบว่านักธุรกิจจีนหรือนายทุนจีนก็เริ่มหายไปก็เลยแบบทะลักมาถึงไทยได้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ